อ่า
มีที่ไหนเจ๊
สวัสดีค่ะ
มาแล้ววะสวัสดีครับพี่น้องครับเอา
คือแดดคักแท้มื้อนี้
แดดเปรี้ยงๆนะครับมาพ่อพี่พ่อน้องมื้อนี้ตรงกับวันที่อะไรเธอ
แดดบักคักเลย จักแล้ว บ่จักมื้อดอกมื้อนี้ละมื้อใดบุ
เอามือนี่ละมือ
เออ
นี่ละมือสิบ
มื้อบุญบ้านบ้านหนองยางเนาะ
มือสิอัน ไปส่งสการ
เออปู่บ้านหนองยางนะคะเออบ่ฮู้ดอกมื้อวันที่เท่าใดบุ
ปูบ้านหนองย่างนี่ละเอา คอยจำมือจำเว้นมาได้
เออ
นะครับ บรรยากาศสายๆจักหน้อยมื้อนี้กับ8 โมง 9 โมงนะครับเอาบ่บอกอะไรอย่าห่างมาใกล้ๆนะครับ นำเอา Isuzu NKR นะครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเป็น NKR เป็นตัวหัวการ์ตูนจดทะเบียนครั้งแรก 2540 นะครับเป็นรถหัวการ์ตูนปี 40 นะครับแรกเริ่มเดิมที่นะครับบอกให้พี่ให้น้องได้ฟังก่อนรถคันนี้นะครับหม่องยูอูเกิดเพิ่นนะครับเกิดอยู่สารคามบ้านเฮานะครับแต่ว่านะครับนำไปนะครับเขาเจ้านำไปใส่อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมาจากเพชรบูรณ์แต่ว่าเขาเจ้าเรียนโดยสารตะเกียอยู่
อืม
แว้งนางอยู่บ้าน สารคามอำเภอเมืองสารคามบ้านผมนี่แหละครับ
อืม ค่ะ
นะครับเป็นรถโดยสารนะครับแต่ว่าเขาเจ้าเลยสื่อต่อกันไปนะครับโกตุกไปตามไปสื่อกันขึ้นมานะครับเอามาเบิ่งแล้วกันครับ สีสันนั่นนะเป็นสีเดิมนะครับ รถคันนี้เป็นสีเดิมตลอดขั้นนะครับสีเดิมโรงงานเลยครับพี่น้องนะครับบ่เคยเห็นสีเกิดเป็นรถมาบ่เคยเห็นสีจักเทื่อนะครับเป็นสีเดิมโรงงานนะครับสติกเกอร์เก่านะครับ 3.6 ดีเซล Direct Injection นี่คือ เป็นสีเก่าสติกเกอร์เก่านะครับพี่น้องเอามาเบิ่งน้ำกัน เป็นยางนะครับเป็นยางนะครับ700นะครับดีสโตนนะครับ700ขอบ16นะครับเด้อนะครับเอามาเบิ่งข้างหน้าน้ำกันครับพี่น้องนะครับกับประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ข้างหน้าอยู่ครบนะครับบ่ขาดบ่เสียบ่เหลือบ่หล่นจักชิ้นนะครับพี่น้องนะครับเบาะก็มีขาดนะครับเบาะนี่เป็นเบาะมีขาดตามอายุการใช้งานของเขา นะครับ พี่น้องได้เห็นในเบื้องน้ำกันนะครับ รถก็มาจังสี่ก็ขายให้พี่ให้น้องนะครับได้เบื้องจังสี่นะครับบ่มีผุจักชิ้นนะครับข้างหน้ารถก็บ่ได้มีผุนะครับกระบะก็บ่ได้ผุครับพี่น้องนะครับขอบกระบะก็ไม่ผุนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถสีเดิมๆนะครับเดิมโรงงานนะครับเป็นรถเดิมโรงงานคอกยังเป็นคอกรถโดยสารอยู่พี่น้องนะครับเพิ่งได้เพิ่นถอดหลังคาออกคอกอาจสิบ่งามนะครับคอกอาจสิบ่งามเป็นคอกรถโดยสาร นะครับเพิ่นถอดหลังคาออกพ่อได้แลนนะครับประเภทฉี่ที่มักมวนนึกกันแหละเจ้าของเล่าก็ได้ นะเอา
อืม
เบิ้งคัสซี่เก้นะครับให้พี่ให้น้องได้เห็นคัสซี่น้ำกันครับ นะครับเป็นคัสซีสวยๆนะครับสีเดิมโรงงานบ่มีผุแม้แต่จุดเดียว นะครับไม่มีผุแม้แต่จุดเดียวยางนะครับยางอาจสีด้านหลังเนี่ยด้านซ้ายนะครับข้างหลังด้านซ้ายอาจสีหล่นๆเนี่ยบ่งามนะครับบ่งามนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันนะครับ นะครับมาทางนี้นะครับกระบะกระบะกระบะนะครับฝาท้ายนี่เป็นฝาท้ายเหล็กนะครับเป็นฝาท้ายเหล็กค่ะคือจังบอกให้ฟังนี่ล่ะมันเป็นรถโดยสารนะครับแล้วเจ้าก็เอาฝาท้ายเหล็กมาใส่ นะครับกับประมาณนี้นะครับเป็นฝาท้ายเหล็กนะครับ
หมวกก็เต็มรถแถบบาท
อันใดก่อน
หมวกค่ะรูลมค่ะ
อ๋อรูลมอันนี้นะพี่น้องนะ
ค่ะ
โกตุกสั่งน้ำเขามา14ตัวนะครับรูลมนี่
เหลืออยู่
น้ำเขามา14ตัวมีของ120 115 110เอียงกันนะครับแต่ตอนนี้เหลืออยู่4ใบนะครับเหลืออยู่4ใบก็เรียกว่าจะไปจะใส่ให้ลูกค้านะครับผู้ใดซื้อรถน้ำโกตุกนะครับยังบ่ทันได้มีหมวกโกตุกก็สิใส่ให้นะครับพี่น้องนะครับ
เออ แต่ว่าสิถามซื้อกันนี่บ่ได้ขายให้บ่จ้า
บ่ได้ขายครับอันหมูขายไปแล้วครับพี่น้องอันหมูขายไปแล้ว10ตัวนะครับวันมือเดียวจบกับเขาเจ้าสั่งจองไว้นะครับ
ไว้อ๋อ ไว้ให้ติดให้ลูกค้าเนาะค่ะเนาะ
มาจากภาคใต้นะครับมาจากทับสแก
ค่ะ
นะครับ ทางพุ่นละทางใต้พุ่นละนะครับทีมงาน
เบิ่งภายในอั่นคอกประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ
ภายในคอกกับประมาณนี้ครับพี่น้อง นะครับภายในคอกประมาณนี้นะครับเอา ยาวมายาวมานะครับ ขอบกระบะประมาณนี้นะครับ ขอบกระบะขอบกระบะนะครับเบิ่งน้ำกันนะครับคัสซี่นี่สวยๆครับสีเดิมนะครับสีมันอาจจะบ่งามนะครับตามอายุการใช้งานสีมันน่ะแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดใหม่นะครับสีขี้ไร่ก็คือสีขี้ไร่แต่ว่าคัสซี่บ่ได้ผุสีมันซื่อๆพี่น้องนะครับสีมันบ่งามนะครับสีคัสซี่นะครับ กะนะครับถังน้ำมันกับบ่มีห้อยกระแทกกระทันอีหยังครับพี่น้องนะครับกองดักน้ำกองดีเซลนะครับกองอากาศอยู่นี่แหละตำแหน่งเดียวนะครับเรื่องถังในถังนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ งามอยู่เด้รถนะครับงามแบบตามแบบฉบับเดิมๆของเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับรถบ่เคยกระแทกกระทันบ่เคยถูกโดนส้นโดนกระแทกมานะครับ สวยๆนะครับรถก็สวยๆ นะครับ เบื้องพื้นอาจจะตรงนี้มีทะลุได้พี่น้องเด้อลืมบอกอันนั้นบ่ถ้านี่
นี่ด้านนี้
มีทะลุเนี่ยนะครับมีทะลุเนี่ยนะครับ
อ่า
บ่ได้เก็บงานนะครับแผ่นนี้เขาก็มีขายนะครับเฮาบ่ได้เก็บให้นะครับพี่น้องไปเก็บเอานะครับราคากะเว้ากันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เกียร์กับเขาคิดดีเครื่องยนต์ก็อยู่ในสภาพที่โอเคครับพี่น้อง เอา แดดแดดแดดใช่ละ ทีมงานเอายกอันนี้นี่ล่ะ
อืม
ยกหัวยกหัว พี่น้องได้เห็น แดดบ่แห้งบ่ได้ดอกข่อยมื้อนี้เอ๋อฮ้อนฮ้อนหัวลั่นเด้อเซ้า อ้าว ล็อกไว้นะ อ่ะ นะครับเป็นเครื่องยนต์ 4HF เอ้ยบ่แม่น <laughs> ขออภัยพี่น้องเป็นเครื่องยนต์ 4BE1 นะครับเป็นเครื่องยนต์ 4BE1 นะครับ นั่น นะครับเครื่องตัวนี้นะครับบอกพี่บอกน้องก่อนนะครับโกตุก ปั๊มน้ำเนี่ยเครื่องปั๊มน้ำเนี่ยมันอาจสิหลมจังน้อยแต่ว่าซื้อมาแล้วเดี๋ยวสิเปลี่ยนให้นะครับเดี๋ยวสิเปลี่ยนให้นะครับปั๊มน้ำเนี่ยบอกให้พี่น้องฟังนะครับน้ำซึมๆจังน้อยนะครับแต่ว่าจุดอื่นนี่แห้งงอๆแห้งคอรอแห้งพ่อปันตาตักแตน นะครับซึมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนให้เพิ่นนะครับเปลี่ยนซื้อมาแล้วซื้อมาเมื่อวานนี่นะครับซื้อปั๊มน้ำตัวนี้มาแล้วเดี๋ยวจัดการให้นะครับพี่น้อง เอาฟังเสียงน้ำกัน นะครับฟังเสียงน้ำกัน ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องเครื่องยนต์ไม่ต้องห่วงไม่ต้องสืบ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปในกี่โดนอยู่หรอกนะครับ ครับ ครับ ครับได้ ปกติอยู่ดอกพี่น้องนะครับ อ่ะมอดไปสักก้อนเนาะ มอดไปสักก้อน พี่น้องในยังน้ำกันเพราะเป็นสังเกตเพราะว่ายังว่าเตี้ยก็สิว่าอยากสตาร์ทโดนปั๊มน้ำมันหัวครับพี่น้องนะครับปั๊มน้ำมันหัวเดี๋ยวโกตุกสิเปลี่ยนให้นะครับปั๊มน้ำมันหัวมันก็ยังบอกปกติบันไดนะครับหูจักอยู่นะครับแต่ว่าอยากให้พี่น้องได้เห็นก่อนนะครับแต่ว่าสิแก้ปัญหาโดยเปลี่ยนทิ้งเลยนะครับเปลี่ยนถิ่มเลยนะครับ
เปลี่ยนไม้ให้นะคะ
ซื้อปั๊มน้ำมาจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นมาเมื่อวานนี่นะครับ1,000 กว่าบาทนะครับเอาเปลี่ยนให้พี่ให้น้องเอาหัวลงละ เฮ้ยมาท่านได้ลงก็ได้
อะ
จะเปลี่ยนเอาลงก็ได้
เอาลงก่อนตัว
เอาลงซะก่อนบัดนั้นจังเปิดขึ้นไม่ก็ได้
บ่ได้เปลี่ยนดอก
นะครับพี่น้อง นะครับรถคันนี้โกตุกเปิดราคาอยู่ 230,000 บาทนะครับเด้อ นะครับในราคา 230,000 บาทนะครับสามารถเว้าจาพูดคุยต่อรองกันได้นะครับครับ NKR นะครับ หัวการ์ตูนปี 40 นะครับ เดิมๆนะครับรถบ่เคยเฮ็ดสีนะครับ พี่น้องนะครับ เกิดเป็นรถมาบ่เคยทาปากบ่เคยทาแป้งนะครับกะมาจังใดก็ชื่อจังสันเดิมๆนะครับ อดีตรถโดยสารนะครับ จากมหาสารคามบ้านโกตุกเองนะครับ พี่น้องเอากะสิ
อ่ะ
ประมาณนี้นะครับ
เบอร์โทรติดต่อเลยป๋า
แดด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 ฮอนฮอนฮอนเบอร์ติดต่อนะครับ
เบอร์โทรนะคะ
0854468176 ได้เด้อนะครับ 0854468176 บ้านอยู่อูนอนนะครับ อยู่บ้านเหล่าโพหมู่ที่ 5 นะครับตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง
ค่ะก็ติดต่อมาได้เลยนะคะเนาะ
บ้านเขาแล้วไปผู้เจ้าเนาะเออพวกนี้พี่น้อง
ผู้ใดก็เริ่มบ้านแล้วล่ะ
ลงไปลงหน้ากันนะครับภาวนาอย่าเฝ้าตกเด้อฝนให้เขาค่อยเกิดพ่อถ่วมหลังนกเขาสักก่อนให้เงาจะพ่อถ่วมหลังนกเขาสักก่อนจังตกลงมาคันมันแจ้งได้ก็สิดีอยู่พี่น้อง
ค่ะ
นะครับเอาสำหรับมื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องไว้เพียงสำนีสักก่อนนะครับ มื้อนี้ขอกล่าวเข้ามา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ